ซีรีส์อุลตร้าแมนตั้งแต่ในยุค New Generation เป็นยุคที่อุลตร้าแมนแต่ละซีรีส์นั้นจะหาจุดขายของตัวเองครับรวมไปถึงการขายอุลตร้าแมนด้วยซึ่งในแต่ละซีรีส์ก็ไม่เหมือนกันครับบางซีรีส์ก็เปิดตัวอุลตร้าแมนใหม่มาคน2คนอย่างในซีรีส์อุลตร้าแมนกิงกะก็มีทั้งอุลตร้าแมนกิงกะและอุลตร้าแมนวิกตอรี่หรือแม้กระทั่งไทกะเองก็เปิดตัวอุลตร้าแมนถึง3คนด้วยกันครับจนกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วแต่ในยุคหลังๆเนี่ยบางซีรีส์เองก็เปิดตัวแค่ตัวเอกตัวเดียวแต่อาจจะเอารุ่นพี่เนี่ยโผล่มาบ้างเพื่อความน่าสนใจในเรื่องครับซึ่งตั้งแต่ในยุค New Gen นั้นที่มีพระเอกเปิดตัวเป็นอุลตร้าแมนตัวใหม่อยู่คนเดียวก็จะมีอุลตร้าแมนเอ็กซ์ครับที่พี่แกเนี่ยเป็นอุลตร้าแมนจากโลกไซเบอร์เพียงคนเดียวไม่มีอุลตร้าแมนตัวรองจากโลกไซเบอร์ตัวอื่นใดๆทั้งสิ้นโดยจะเน้นไปที่มิตรภาพของอุลตร้าแมนเอ็กซ์กับไดจิครับและก็จะมีร่างก่อสัตว์ประหลาดที่แบบว่าเยอะแยะมากมายจนนำมาเป็นจุดขายของอุลตร้าแมนเอ็กซ์นั่นแหละครับ อุลตร้าแมนออฟเป็นอุลตร้าแมนที่มาจากดาวโอ50ตัวเดียวในเรื่องแต่ก็จะมีคู่รักคู่แค้นที่มาเป็นสีสันในเรื่องอย่างจักรัตจักเลอร์ซึ่งอุลตร้าแมนออฟนั้นมีจุดขายที่ทำให้รุ่นหลังๆเนี่ยใช้ต่อกันมาเรื่อยๆอย่างการนำพลังอุลตร้าแมนรุ่นพี่มาฟิวชั่นกันเพื่อให้เกิดร่างต่างๆในการต่อสู้ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดของเรื่องนี้เลยแม่เปิดตัวมาคนเดียวก็เฟี้ยวได้จริงๆอุลตร้าแมนจิตเป็นอุลตร้าแมนที่เปิดเผยว่าเป็นลูกของเบเรียลทำให้ซีรีส์นี้ดูมีความน่าสนใจถึงแม้ว่าจะเปิดตัวอุลตร้าแมนมาแค่คนเดียวแต่ว่าก็มีอุลตร้าแมนรุ่นพี่มาแจมด้วยก็คืออุลตร้าแมนซีโร่จนไปไปมามาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมาแย่งซีนอุลตร้าแมนจีซะส่วนใหญ่แม่นึกว่าอุลตร้าแมนจีจะเฉิดฉายมากกว่านี้แต่กลับโดนรุ่นพี่อย่างอุลตร้าแมนซีโร่บดบังรัศมีหมดเลยอ่ะเอาน่าก็ถือว่าช่วยๆกันแบกซีรีส์แล้วกันเนาะ ปิดท้ายด้วยอุลตร้าแมนแซดเป็นซีรีส์ที่ไม่มีการเปิดตัวอุลตร้าแมนพระรองใดๆทั้งสิ้นมีตัวเอกตัวเดียวคืออุลตร้าแมนแซดและเขายังเป็นลูกศิษย์อุลตร้าแมนซีโร่อีกด้วยโดยในเรื่องนี้ก็จะมีรุ่นพี่มาแจมอย่างอุลตร้าแมนจีดครับที่มาพอให้ซีรีส์นี้มีรสชาติบ้างไม่ได้มาแย่งซีนอุลตร้าแมนแซดแต่อย่างใดและการเล่าเรื่องเนี่ยก็ค่อนข้างบันเทิงเลยครับทำให้อุลตร้าแมนแซดเนี่ยเฉิดฉายพอสมควรเลยแล้วทุกคนล่ะครับอยากให้อุลตร้าแมนในซีรีส์หนึ่งมีการเปิดตัวอุลตร้าแมนใหม่ๆกี่ตัวหรืออยากให้มีพระเอกแค่คนเดียวก็พอแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็อย่าลืมเม้นต์มาข้างล่างบอกกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปของโฟฟันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ15คนเมื่อไหร่พวกเราเนี่ยจะให้คุณมอสเนี่ยจูบปากพี่บอล One for all วู้ อ้อย